วันนี้เราอยู่กันที่นากาโนะค่ะ วานจะพาไปชมปราสาททาคาชิมะ ไปแวะดูงานเทศกาลพลุไฟฤดูร้อนของญี่ปุ่นกันที่ริมทะเลสาบสุวะ ใครอยากไปเที่ยวด้วยกัน พร้อมแล้วตามมาเลย วันนี้เราขับรถจากจังหวัดยามานาชิมาที่นากาโนะค่ะ ระหว่างทางเราก็แวะจุดพักรถของญี่ปุ่นกัน ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนก็เลยมีน้ำแข็งใสขาย เราก็เลยขอลองสักหน่อย
เย้ melt melt <laughs> ละลายแล้ว
いや、<laughs> いちごミルク、いちごミルク。
ใช่อิโกอิโกเย้เราจะไปกินในน้ำแข็งใสแล้วนะคะ ไม่ใช่ไอติมจะเป็นน้ำแข็งใสนะคะ คากิโคริอิจิโกมิรุกุ
うん。
เย้
いちごの色がネイチャーだね。
อ่าดูสิดูสิ
ナチュラル、ナチュラル。
เป็น natural อิจิโกะนะคะ
さ、昔からさ、
โอเค
うまいうま
อร่อยมาก
い。うん。はい。
นะ
ジャムだね。いちごがさ、ストロベリー美味しいね。
โออิชิเนะ
アロイマ。
อืมอร่อยมาก ทีนี้เรามาดูงาน hanabi ที่จังหวัดนากาโนะค่ะ ตอนนี้เรามาที่ปราสาทนะคะนานิโจเดสกะ
高島城。
ทากาชิมะโจค่ะ ตอนแรกว่าจะไปอีกปราสาทหนึ่งนะคะ แต่มันอยู่ไกลประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เลยตัดสินใจไม่ไปนะคะ มาปราสาทที่นี่แทน อาจจะเล็กหน่อย แต่ก็ลองเข้าไปดูกันเลยถึงแล้วปราสาททากาจิมะค่ะ ในนางาโนะ
ระหว่างรอให้งานเทศกาลเริ่ม เราก็มาหาที่เที่ยวใกล้ๆทะเลสาบสุวะกันก่อน ซึ่งปราสาททาคาชิมะก็เป็นตัวเลือกที่ดีทีเดียว ปราสาททาคาชิมะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปราสาทลอยน้ำ เพราะในอดีตตัวปราสาทถูกสร้างอยู่บนเกาะเล็กๆในทะเลสาบสุวะ โดยมีเพียงพื้นดินเล็กๆเชื่อมเกาะเข้ากับฝั่งค่ะ ปัจจุบันชายฝั่งทะเลสาบไม่ได้ติดกับตัวปราสาทแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงเหลือสวนและคูคลองให้เห็นอยู่ค่ะ
諏訪湖祭湖上花火大会。
อ่าตอนนี้เรามาถึงงาน hanabi อ่าสุวาเระ
諏訪レイク花火大会。
hanabi ไต้นะคะ ซึ่งตอนนี้ฝนตก แต่ว่าทุกคนก็จัดเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปดูของกินที่เต็นท์กัน ตรงเมื่อกี้จะมีเรือหงส์นะคะ ซึ่งเราสามารถนั่งออกไปชมทะเลสาบสุวะได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นั่งเรือนะ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะท่องท่องท่อง
全部見ようぜ。
ตอนนี้เดินมาถึงงานเทศกาลแล้วนะคะ คือแบบว่ามันเปียกมากเพราะฝนมันตกอะค่ะ ก็เลยแฉะๆ แต่คนโคตรเยอะอะร้านอาหารเยอะมาก
งานเทศกาลของญี่ปุ่นก็จะมีร้านอาหารมากมายคล้ายๆกับบ้านเราเลยค่ะ ร้านไหนอร่อยเราก็จะเห็นคนต่อแถวยาวเหยียดเลย
みんなเย้ มารอดูอะไรนะชิโนะ hanabi
花火。
hanabi นะคะ
諏訪湖の花火大会。
ใช่
見て、綺麗。
อืม
カラー綺麗。
ねえ、綺麗ね。
うん、今から、今から花火だよ。
はい。
ปิดท้ายวันด้วยการดูพลุสวยๆค่ะ คลิปในวันนี้ก็จบเท่านี้ค่ะ ใครอยากมางาน hanabi งานนี้เขาจัดเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วแวะมากันนะ